สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานของลำโพง สตรอม ตัวนี้นะครับ มาข้างบนเลยนะครับ panel อยู่ด้านบนหมดนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับเสียงแล้วก็เปิดด้วยนะครับ เราเปิดลำโพงผ่านตัวนี้แล้วก็ปรับเสียงผ่านตัวนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องเอ่อเลื่อนเพลงนะครับ หยุดเพลงนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี เสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เสียบเข้ากับทีวีหรือว่าคอมพิวเตอร์ได้ ตรงนี้เป็นช่องชาร์จนะครับ ตรงนี้นะครับ ดี ซี ห้า วัตต์ตัวนี้นะครับ เราจะมีสายชาร์จแถมให้แบบนี้ ตัวนี้เสียบเข้ากับหัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เสียบเข้ากับตัวลำโพงเวลาชาร์จนะครับ โอเคครับ ตัว panel ต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Echo นะครับ ปรับ Echo ของไมค์ แล้วก็ปรับเสียงระดับเสียงของไมค์นะครับ เราปรับแยกกันนะครับ Echo กับระดับเสียง ตรงนี้เป็นช่องเสียบไมค์ เราสามารถเสียบไมค์สายเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เป็นไฟนะครับ ไฟเราตัวนี้ปิดไม่ได้นะครับ ไฟ มาดูตัวของไมโครโฟนบ้างนะครับ ไมโครโฟนเราต้องดึงนะครับ หมุน หมุนตัวนี้นะครับ หมุนสลักมันสักครู่ เดี๋ยวหมุนกันนะครับ เดี๋ยวผมหมุนกัน อ่า พอหมุนออกจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่ถ่านเข้าไปได้เลยทั้งสองตัว มันจะเชื่อมอัตโนมัติ เชื่อมบลูทูธกับลำโพงอัตโนมัติครับ มาดูส่วนของลำส่วนของรีโมทนะครับ รีโมท รีโมทกับ เราสามารถ ถ้าเกิดรีโมทเราพังนะ เราสามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้ครับ หรือว่าผ่านรีโมทก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกครับ ก็เหมือนกันครับ ก็จะมีปุ่มเร่งเสียงเลื่อนเพลงนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มของ อี คิว เราสามารถปรับโหมดของโหมดของลำโพงได้ครับ ว่าจะเอาเป็นแนวล็อกแนวแบบเสียงเบสหนาๆอะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นหยุดนะครับ ตอนนี้ปิดปิดเสียงครับ ปิดเสียงนะครับ ครับ โอเคครับ ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เติมนิดนึงนะครับ ตรงที่ลำโพงจะมีตรงนี้นะครับ ปุ่มปรับโหมดนะครับ เราสามารถกดโหมดตรงนี้ขึ้นเป็นบลูทูธนะครับ พอขึ้นเป็นบลูทูธเสร็จปุ๊บ เราก็มาที่มือถือนะครับ หาคำว่า เอ็ม เอ็น สิบสอง แบบนี้นะครับ มันก็จะกดเชื่อม เชื่อมให้ครับ อ่า นะครับ เสียงเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ โหมดต่อไป ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมด ตอนนี้มันไม่เกี่ยวกันนะฮะ ไม่เกี่ยวอะไรครับ เป็นโหมดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อ่าได้อันนี้ก็เป็นโหมด เอฟ เอ็ม นะครับ โหมด เอฟ เอ็ม เราสแกนหาได้ครับ ก็หลักๆมีแค่นี้ครับ กดปุ่มโหมดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นบลูทูธครับ